สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 25 นะครับผมพบกันอีกคลิปนึงนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งเช้านะครับ เมื่อวานฮั่งเส็งเช้าทั้งบ่ายเลยเดสมอลเล่นะครับ ฮั่งเช้าสถิตินะครับ เดินอยู่เช้าเดี๋ยวผมรันให้นะครับ 317 37 เช้านะครับ เฉพาะเช้านะครับ เดี๋ยวบ่ายก็ว่ากันอีกรอบนึงครับ แล้วก็อีกวันนึง 867 47ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วครับว่าไหลอะไรครับไหล7ฮั่งเช้าไหล7ถ้าใครชอบไหลนะครับ เล่น7นะครับผมว่ามันก็น่าจะยังอยู่ แต่ผมชอบเด่นเด่นฮั่งนะครับ เด่นฮั่ง ชอบ68ครับ ฟัน8ครับ จอกครับ28 38 58 78 98นะครับ ห่างรบกวนกันเบิ้ลด้วยนะครับ กันเบิ้ลไว้เพราะเมื่อเช้านี้ เปิด996 76ไม่เบิ้ลกับพี่น้องปิดเช้านะผมว่านะ หลักร้อยใส่6นะครับ หลักร้อยใส่6หลักร้อยใส่6เบิ้ล6688นะครับหรือใครจะชอบ7ก็เบิ้ล77ไปด้วยนะครับ แต่ผมชอบ6688นะครับ ฮั่งเช้าจากการดูก็ประมาณนี้ครับ ส่วนมากหุ้นฮั่งนี้มันจะไหลมันก็ไหล มากมายไก่กองเพราะเมื่อวานก่อนก็7เมื่อวานก็7ช่วงบ่ายใครสังเกตไหม20แล้วก็เบิ้ลอีกอ่ะเบิ้ลอยู่เนี่ยวันนี้อาจจะเบิ้ลเช้าอาจจะขึ้นมาเบิ้ลเช้าก็ได้นะครับ ความเป็นไปได้นะครับโอเคครับขอให้รวยฮั่งเช้านะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามผมด้วยนะครับ มีสิ่งใดที่ชี้แนะได้รบกวนลงใต้คลิปนะครับ ลงคอมเมนต์ใต้คลิปผมอ่านทุกคลิปนะครับขอให้รวยฮั่งเช้านะครับขอให้รวยหุ้นเช้าทุกหุ้นนะครับจีนเช้าฮั่งเช้านิเคอิเช้านะครับขอให้รวยๆครับแล้วพบกันหุ้นบ่ายนะครับผม อย่าลืมนะครับท่านต้องดูทั้งคลิปนะครับและอย่างอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบไม่ต้อง dislike ผมนะครับใครมากวนใต้คลิปผมผมขอให้ท้องเสียครับ <laughs> โอเคครับขอให้รวยฮั่งเช้าครับ